สบายดีทุกคนสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อมามื้อนี้เฮามากิน ติ๊กเฮ็ดสเต็กแซลมอนนะ นี่ก็คือแซลมอนของเฮา อัน ติ๊กก็สิกินผักหลายแน่เด้อนี่ ก็มีบรอกโคลีมีดอกกะหล่ำแล้วก็มีกระเจี๊ยบแล้วก็มีแครอท แล้วก็มีผักสดแล้วก็มีมันเนาะ มาเบิ่งว่าติ๊กสิกินเบิดบ่มาเด้อทุกคนกินสเต็กนำกัน แซลมอนเฮาเนาะ ย่างเองย่างบ่ได้ใส่น้ำมันนะพี่น้องเพราะว่าติ๊กบ่ค่อยมักมัน อันนี้ก็คือมายองเนสกินกับผักเด้อมาเด้อพี่น้อง มามามาเบิดสุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อนมากินนำกัน ถ้าเป็นพวกสเต็กแบบนี้อันติ๊กมักเฮ็ดกินเองเด้อ เพราะติ๊กเคยไปกินอยู่ห้างแล้วมันบ่แซ่บ ห้างที่คนไปกินหลายๆแหละแบบ มีแต่ มันอาจสิบ่ถูกรสชาติถูกปากเฮาก็ได้ มันอาจสิแซ่บแต่ว่ามันบ่ถูกปากเฮาเนาะ ติ๊กก็เลยซื้อมาเฮ็ดกินเอง แฟนยังว่าแซ่บ เพราะว่า ไปกินอยู่ห้างหันกับเจ้าบ่มีท้องปลาให้นะก็เป็นเนื้อแบบ เนื้อมันแบบนี้นะเนาะมันก็เลยบ่แซ่บ แซ่บกินกับมายองเนส กินมายองเนส ผักที่ก็ลวกเอา เฮามักผักหยังเฮาก็เอาใส่เลย ติ๊กมักกินท้องปลาเนาะ เวลาติ๊กซื้อปลาแซลมอนมา ติ๊กก็สิเอาอันท้องปลามาเฮ็ดแบบนี้กินแซ่บมาเฮ็ดสเต็กกิน แซ่บ มักเอง หมักปลาเองเนาะ เขาเจ้าเฮ็ดมันสิเลี่ยนๆนะเนาะข้อยก็บ่รู้ว่าเขาเจ้าเฮ็ดจั่งใด มันอยู่ที่ความมักของแต่ละคนบ่คือกันเนาะ ผักก็ลวกกินเอง จึงได้หลาย ไปกินอยู่ห้านแพงก็แพงผักก็ได้น้อย ผักก็ใส่มาให้พอเป็นยาพี่น้องเอ้ยก็ไปกิน แซ่บ มายองเนส อันนี้อยากกินผักหลายก็ใส่หลายเลย มะเขือเทศติดเบิด มายองเนสแบบนี้แซ่บแซ่บ กินสเต็กก็ใส่มือแล้วได้แบบนี้ มันที่ก็เอาไปต้มก่อน เอาไปต้ม ให้มันสุกแล้วก็เอาค่อยเอาไปย่างต่อเนาะ ไปย่างกับหม้อเทฟลอน เพราะว่าปลานี่ที่ก็ใส่กับหม้อเทฟลอน หอมแซ่บ กระทะเทฟลอนอันนี้ติ๊กซื้อถูกๆแต่ว่าใช้ดีดีคุ้มค่า เวลาจึงเฮ็ดไข่ดอกไข่ดาวติ๊กก็เอาอันกระทะเทฟลอนนั้น เป็นแบบแบนๆเลยเอาไว้เฮ็ด พวกไข่ดาวพวกอันขนมปังให้แฟนกินตอนเช้า ย่างมาได้แบบนี้เลย แบบดีคุ้มค่า ต้มแล้วค่ะเอามา ดาดในหม้อค่ะก็สีเหลืองแฮมๆไป บ่ได้ใส่ไมโครเวฟ ติ๊กเป็นคนบ่ค่อยกินเนยติ๊กก็เลยบ่ได้แบบเอาใส่กับเนยกับหยัง มายองเนสใส่แต่ฟิน คือสเต็กปลาแซลมอน สไตล์ของติ๊กเอง ที่เป็นรสชาติที่ทำกินได้ แล้วก็บ่แพงอีก อันนี้ประมาณ15ลิง 15ลิงนะ เพราะว่าติ๊กซื้อมา ชิ้นหนึ่ง33ลิงเนาะ15 16ลิงอะ ติ๊กแบ่งครึ่งชิ้นบักใหญ่ใหญ่อยู่เด้ คันไปกินอยู่ห้างตำนี้ก็เกือบ50ลิงแหละทุกคน เมื่อนั้นติ๊กไปกินกับแฟนเบิดประมาณ100กว่าลิงเนาะ1,000กว่าบาท กินกับบ่แซ่บ <laughs> ก็เลยบ่ไป ซื้อมาเฮ็ดกินเอง พอไปกินอยู่ห้างสิได้แต่ เนื้อมัน อันนี้ได้กินทั้งหนังทั้งอันท้องมันแซ่บ อันนี้ปลา ที่กับมักใส่ซีอิ๊วเนาะ ใส่ซีอิ๊ว แล้วก็ ใส่น้ำมันหอยนะ แล้วก็หมักไว้ หมักทิ้งไว้ก่อนแล้วค่อยเอาไปย่างนะ แล้วรสชาติปลามันก็ไม่จืด รสชาติปลาก็อร่อย อร่อยมาก อร่อย กินกับซอสมายองเนสนะ ฟิน อันนี้ก็หัวหนึ่งนะ มันหัวหนึ่ง4ชิ้น หั่นได้4ชิ้น เพราะว่าอันนี้มันเนี่ยคือน้ำมันปลานะมันออก เสียงหมาน้อยร้อง ไม่รู้ได้ยินหรือเปล่า อยู่บ้านคนเดียว ก็เลยทำกินแบบง่ายๆนะ เดี๋ยวแฟนมาจะทำให้แฟนกินนะ แฟนที่ก็ชอบกิน มีหนังด้วย อร่อย หนังปลาแซลมอน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ขอบคุณมากๆ นี่ก็จะขอตัวกินต่อนะคะ แต่ว่ามันมีเสียงหมาน้อยเนาะ ติ๊กไม่แน่ใจว่ามันเข้ามาในคลิปติ๊กหรือเปล่า ติ๊กก็เลยจะขอตัวก่อนนะคะ แล้วติ๊กก็จะขอตัวกินด้วยเนาะ ขอบคุณทุกๆคนทุกๆกำลังใจนะคะ ขอให้มีความสุขทุกๆวันนะคะ ไปแล้วค่ะ เลิฟๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ